อสองชั้นหางอ่เพื่นสวัสดีสวัสดีเมื่อนี้หลืหน่อยบานน่าจะพาไปแอลเด๋ยนนี้กําลังออกเดินทางจากเมืองเมือง,งลงลมาบางเมืองมอรดกโลกเนะาะจะเดินทางไปบ้านนาย่างซึ่งเป็นว่าบ้านเกิดเมืองนอนของหรือหน่อยเขาเองเนาะซึ่งเป็นบ้านส่วนเผาแต่หลืออยู่ในเขตนาย่างมีทั้งหมด6กบ้านซึ่งบ้านไต่บ้านเนือ้อหอยหาหอยหอยิต หน้าใหม่ผงจองทั้งหมด6กบาทแต่ว่ามื่อนี้ข้าพเจ้าที่จ้วนไปเอกเมืองบรรยากาศอาหารวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของสมเด่าพระองค์ไต้หวันอย่ายงไต้โดยเฉพาะชีวิตฤดูหนาวนี่มันเป็นหนาวซื่อมันเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวนี้ก็มาฮอตบ้านฮอตเมืองเป็นที่เแอบฮอยหรอกอากาศหนาวหนาวเมื่อวันหมูมาเป็ดไก่แมวหน่อยกับหนาวนั่งเฮงไฟพวกกันถือว่า ปีนี้ไต้บานไต้เมืองว่าหนาวร้ายกว่าทุกป,ปีพ,พวกเป็ดวากาบางทีเป็ดไก่ก็ตายไปพวกว่าจะแมวก็ได้มานั่งหิ้งไฟน้ำคันแหละวันเด็กเ็นว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสนึงที่ว่าได้มาสัมผัสะดูหนาวเป็นครั้งทำอิดในอหอบพึ่มเติบจะเป็นอย่างไรไปเบ่งไปส่มบรรยากาศนำคันเนะยาะพอกรีนองเดี๋ยวพาไปเบ่ง การแต่งอยู่ขู่กินวิธีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่เหื่นขู่เอาฉัายภัยก็บบวอยากออกไปด้านในภัยก็บใครอยู่กัเหื่นขู่บัวเป็ดบัวไก่บัวแมวคือกันเนากไล่ฟังตัวคมบานก่อนไบ้ไหม ขอเปนเอ็นจะเปิดเพลงเตลือในเพลงเตลือวั้งแ้จะมาเหลือรุ้งใส่รว้หลืสิบสองปานาเดียวฟังบรรยากาศเป็กนกัน วันเคยเบอนะปัดม bon, oh, uh, bon, oh, ันได้ใหญ่ไปกินมาวันเวยหานี่วะเออเอาอยกับหยโจสักสมมงเลยเนี่ยหัดจมูกใสุ่กชินสิใส่นังนี่ได้ไหมคอลำบวนใส่นัง พอจุ่มโอ้โหที่เป็นหกชิ้นละีเนี่ยเอออาหารอาหารไตลือแต่แต่ไรเลี้ยลำบนว่าเอาเห็ดเอาแขกเอาฝรั่งย่างไปป่าแล้วก็มากินเห็ดบังนั่นแหละเห็ดเขากินว่าขัดใจขนาดเลยเอ๊ะกันว่ากันอะไรเตี้ยงอะไรนะเต้นยากนะว่าเขาเขาตุ่มแล้วก็จึงเอามาอุ่นใส่บังหน่อยนึงพอได้ก็ได้ บัฒนาเอาใส่ทั้งหมดหั้นน่ะท่านนเขาเห็นเขาจุกเขากันแล้วเห็นหนักเลิ้งเลยโอ้แม่นะเยโอ้ใส่ขบส่วนหุ่นส่วนบ้านส่วนเตากินเผาจ้าก็เลยบอลพวกเขากันดี ชีวิตไตลือลอ,<ว>อะไรนี้เหนขู่าเกียงโบกใส่กระดมความลำนน้นว่อในยูทูบเบอร์ประจำหลาย่างนี่ให้ติดตามกันได้ในนอยู่ซ่องอ่า

อสีมเราไมด้การหนาวเนี่ยท่นไดหลือไม่หะประมาณนี้อตัมไม่่นันเ้ที่สีเดิมเดิมแว่าอันนี้ยังได้พัฒทนามาหน่อยนึงเลยนี้ หรือว่าจบหรอปิดการเติมกินอ,หนอาหารพร้อมกินเลยก็ <c oughs> บรรยากาศคาันงูอดเนาะ กบแป้งอยู่แป้งกินตัวเดียวนั่นนี้อโอ้จะไ่ได้เอาเมีย่ยทำกุนหนึ่งวันนั่นอปอยู่ตัวเดียว,ยวเลยเมี่ยไปเวียงพี่แจ็ทโสดโอ่ามีลูกส,กกสักกุญกอลูกสี่กุญกัไปอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างเมืองตา่างแข้งเสียง พอกรกกลวยอยู่นี่ว่าโอ้ยลูกใจลูกสาวอยู่ยี่เนหมดเนี่ยเนีฝากเงินมาให้อ,อยู่เหรอฝากนะมีจะเอาไปหือ้เอ,อเขมติโคกัน <c oughs> โอ้อนาคตเขาจะทิเหมือนกันเลยว่าไอหน่องกันเนี่ยบรรยากาศเฮือกโขพับเลยนี่อาหาร กินงใบมะกก่อโอ้มีข้าวเนียวโอ้มีข่าวนียวใบามากก่อเลยก็แล้วกินทางไล่

ở không mảng hả ơ sưu ướm Ờ, ít thế nhỉ, à? ừ. uh, Mặt tự ăn tự ăn mà ừ. uh. uh, còn chỉ đẩy phương mẹ ngay nữa Ừ họ có nguyên mặt trăm rồi hả nè? Ừ, Này, họ có nguyên mặt trăm rồi hả nè? Này, họ Ờ, nếu nguyên mặt โอ้ใครสื่อไปเป็นตัราคาได้จีป,ป,นะป,ปังก็ยากหนเจี๊ยบก็ยากเออเ้อน่ะเติ้ไปไปก่อน <c oughs> เอิอ้นบ,น,นะบนบ่นออย่างน,น,น,นี้แบบเค่อนร่างกัน บ้านในอย่างเมืองน้ำบากโอนี่บ้านเบาหรือ,บ,อ<า>บ้านเตลือตะวันมานี้จากเทือเหรอเอาเมนเธอเหรอ